ขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมแปรปีขอให้รวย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 ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมแปรปีขอให้รวยขอให้รวย ขอให้รวยขอให้รวยค่ะ งานบุญไม่มีใดให้ มีแต่พรให้สวยๆใครมีลูกหญิงลูกชายให้ว่านอนซ้อนง่ายอีกด้วยเงินทองให้เต็มห้องเต็มหอถ้าไม่พอขอให้ท่านถูกหวยทุกท่านจงมีราศีผ่องใสให้ทุกจงโยกให้โศกจงไกลจะอยู่ที่ไหนก็ขอให้บุญช่วยขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมแปรปีขอให้รวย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 ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมแปรปีขอให้รวยขอให้รวย
เราบอกคุณบอกแรงแรง ไอ้บนอาราตาบอกอากันเราก็ยังพอมีอีหยังให้เราเจ้าพี่เจ้าเบ้าที่เขามาแต่ง แรกที่อยากจะสู่คนจะต้องการแสดงที่ต้องการสวใจคนละมันมาแสดงใจ สแดงที่แม่แสดงที่เฮียมุกไอใดในสวรรค์ลำของอาเฮ้ยมึง ให้ เดี๋ยวให้เจ้าภาพทำพิธีแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวานัง จตุสัจจาสพังระสัง เย
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ
เจ้าทั้งหลายมิต้องใช้
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สางธนู
สังฆังนะมามิ
กำราบ ปราบศัตร
อิทิทาสนา
ู ทั้งหมู่มาร
สืบต่อไป
และเส
นิพพานะ
นา
ปัจจโย
ดื่มด่ำอม
โหตุ สา
ฤตรส จตุบทยอดศาสนา อริยสัจ จะทำมาทรงแกล้วกล้ากว่าปวงชน
ช่างภาพมายืนถ่ายตรงนี้
ตัณหังกราทโยพุทธา
อ๋อ
อัทวีสตินายกา สัพเพ ปฏิทิตาไมหัง มัทธะเก
อุกาสะวันทามิพันเต
เตปุนิ สรา
สัพพังอปราธังขมัทเมพันเต มยากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตพัง
ยี่สิบแปดพระองค์ม
สามินากตังปุญญังไมหังคาตพังสาธุสาธุอนุโมทามิ
ี พระชิ นสี สืบนุสน ตันหังกร เป็นต้น ยิ่งใหญ่พ้น พระมุนี เชิญเสด็จพระพุทธา ประมวลมาทั้งหมดมี ประทับจอม กระหม่อมนี้ รักษาสี สถาพร สีเสปติทิโตไมหัง พุทโธธัมโมทวิโลจเน สังโฆปฏิทิโตไมหัง ปุเรสัพพะคุณากโร ตา พระสงฆ์ทรงพระคุณเกื้อการุณ มากนักหนา สถิตช่วงสวงอกข้า อยู่รักษา ตลอดกาล หาทะเยเม อนุรุทโธสารีปุตโตจะทักขิเน โกนทัญโยปิติภาคัสมิง โมคลาโน จวามเก เชิญพระอนุรุทธ สถิตจุด
นามาสุปันนังกันตุวะสุริยัง
หทัยซ้าย พระสารีบุตร ปัญญาญาณ สถิตฐาน เบื้องขวามี พระอัญญาโกณทัญญา สถิตพัก เบื้องหลัง
สุนาติสุปันโตอยุติตัสกาโตพุทธกาโต ยังสัตตังสังฆังนวเทปุตันเตสังฆานาวิโยธนาสุสันโตอาคัจจยาปัสสยิ
ทักขิเนสวเนไมหัง
คุกเข่าตรงนั้นแหละ
อาสุงอนัน
กราบสาม
ทรา
โยมนั่งสบายสบายนะ
กัสสโปจะมหานา
เดี๋ยวจะได้ประเคนบาตรประเคนได้ประเคนต่อ
อาสุงวามโส
ไหนข้ามพูดข้ามข้าม
ตะเก หูขวาของข้าบาทขออาราธพิสุทธิ์สงฆ์ พระอานนท์ราหุลทรง ทั้งคู่คง เฝ้ารักษา กัสสปะ
พุทธังสุเมเตสังโฆ อายังสุปันโต อายะกัมมโตยโสสาอิวะพุทธวะภะวะ ภะคะวะโตยะตะกิยปุติโย สยภะปินามะกาโลมาตกะติโนภะโคคุณวิรุณิยา เอ วะเมวะมิโกปะติโตอิสัพพะลตาสันตังพุทธังอุตริปนุตตังมนุลปิตวะอัตมนาโห ติอาตกิยปุติโย สันเตยวัติวันอัครนิยัน เต
รับสาธุพันเต
ครับเรียนเชิญนะครับถวายของ พระนั่งลำดับนะครับถวายนะครับเรียนเชิญคุณแม่ พ่อ เรียนเชิญตรงนี้ครับ ครับถวายว่าคุณพระเขาได้เลย พระคุณพระมาเป็นพระ เป็นพระเลยลูกสาธุ อันนี้ แสดงวางเป็นผ้า สาธุ นี้ด้วยสาธุ วางเป็นผ้าเลยนะครับ ครับ ที่ที่
วิ
วิวัจจันตุสัพพะโร โค วินาศตุมาเตภวะ ภะตุสัมภมังคลังไลขันตุสัพพเทวตาสัมภสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสทิ ภาวันตุเต
ตลอนตลอนตลอน ตลอนให้เจอจุดหมายชีวิตจะย่ำเท้าอยู่ที่เดิมได้ยังไง อีสานยังกว้างไกลตามฝันไปตลอนตลอน ฉันเป็นคนบ้านนาที่บังเอิญทำนาไม่เก่ง มีเพียงวิชาร้องเพลงเดินสายบรรเลงเลี้ยงชีพปอนปอนต้องย้ายเวทีแสดงไปหลายแห่งไม่แน่ไม่นอน แต่ที่แน่นอนคือมีคู่นอนเป็นหมอนทุกวัน ฝันมีชื่อเสียงเงินตาตามภาษาของศิลปิน ใครๆก็เคยได้ยินว่าศิลปินนั้นใส่กันดานขอร้องจะพาบ่อยครั้งให้ช่วยจ้างไปเล่นสักงาน ถ้าฉันรวยดังฝันจะมาช่วยงานฟรีๆแน่นอน ตลอนตลอนตลอน ตลอนให้เจอจุดหมาย ชีวิตจะย่ำเท้าอยู่ที่เดิมได้ยังไง อีสานยังกว้างไกลตามฝันไปตลอนตลอน เส้นทางโค้งชีมูลไม่สิ้นสูญคนน้ำใจดี ช่วยมานั่งชมดนตรีที่ยืนก็มีบางถ้วย